มาที่ข่าวบันเทิงรอบวันกันบ้างนะครับ ไปดูกันดีกว่าเมื่อเบลล่าโชว์เต้นเพลง BLACKPINK กลางป่าดงกล้วยจะเป็นอย่างไร รวมถึงความในใจจากเมย์พิชชนาธิ์นะครับ บอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้อยากโสดนะจ๊ะอ่ะติดตามกันครับ
เรียกว่าฮอตกว่าอากาศเมืองไทย ก็หนุ่มๆวง EXO นี่แหละค่ะ ที่ไม่ว่าจะมาเยือนเมืองไทยกี่ครั้ง ก็ยังได้รับการตอบรับจากแฟนคลับเป็นอย่างดี ที่แม้ครั้งนี้จะมากันแค่ 4 หนุ่ม อย่างซูโฮ แบ็คทอน ชานยอน และเซฮุน แต่เสียงกรี๊ดก็ไม่ได้เบาลงเลย ซึ่งพวกเขาบินลัดฟ้ามาเยือนเมืองไทยอีกครั้ง เพื่อร่วมงานอีเวนต์ของแบรนด์เครื่องสำอางยี่ห้อดัง ที่มีแฟนๆมาให้กำลังใจกันแน่นเอียดทำเอาหนุ่มๆ EXO เป็นปลื้มแบบสุดๆ โดยทั้ง 4 หนุ่มได้มีการทักทายพูดคุยถึงการกลับมาเมืองไทย ด้วยบรรยากาศที่เป็นกันเอง และอย่างร่วมกิจกรรมกับแฟนๆ อย่างใกล้ชิดแบบฟินสุดๆ พูดได้คำเดียวว่าน่าอิจฉามาก แหมก็ทั้งหล่อทั้งใสกิ๊กออร่ากระจาย แถมอ้อนเก่งแบบนี้จะไม่ให้แฟนๆ หลงได้ยังไงล่ะคะ ตอนนี้หากพูดถึงวงเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีก็ต้องนึกถึงวง BLACKPINK ที่มีหนึ่งสมาชิกเป็นเด็กไทยอย่างลิซ่า และเพลงที่ฮิตสุดๆ ก็ต้องยกให้เพลง ตูดูตูดู ที่ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็มักจะได้ยินอยู่บ่อยๆ แถมท่าเต้นที่ฮิตจนแฟนคลับและชาวเน็ตเอามาเต้น cover เพลงนี้กันเต็มโลกโซเชียล ไม่เว้นแม้แต่นางเอกสุดฮอตเบลล่ารานีที่ก็มีการออกสเต็ปแดนซ์กับท่ายิงปืนสุดฮิตที่เรียกได้ว่ามันสุดเหวี่ยงกันกลางป่าดงกล้วยกันไปเลย
Hit you with that do do do. Oh yeah, oh yeah. Hit you with that do do do.
บอกได้เลยว่างานนี้สาวเบลล่า inner ความเป็นเกิร์ลกรุ๊ปมาเต็ม จนผู้จัดการยังแซวว่าวงการเต้น cover ต้องสะเทือน ก็เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมผ่อนคลายในกองละครที่ดูเก๋ๆและเกาสุดๆไปเลยค่ะเบลล่า แบบนี้สนใจออกสักซิงเกิลไหมคะอิอิ หลังจากที่รายการพุทธพุทโธได้รับรางวัลรายการบันเทิงยอดเยี่ยมจากเวทีงานนาฏราช 2560 ติวเตอร์คนดังครูลูกกอล์ฟที่ไม่ได้ไปร่วมรับรางวัลด้วย ก็ได้เอารูปตอนรับรางวัลของดีเจต้นหอมและดีเจเผือกมาโพสต์ในทวิตเตอร์ประกบกับรูปตัวเองตอนชูมือแบบชิคๆพร้อมฝากถึงแฟนๆว่าอยากอยู่บนเวทีนี้ด้วย ใครก็ได้ตัดต่อทางเราเข้าไปที ในเมื่อขอมาแบบนี้แฟนๆก็จัดให้แน่นอน มีการโชว์ skill ตัดต่อฮาๆแบบธรรมดาโลกไม่จำ ทั้งตัดต่อพี่ลูกกอล์ฟเป็นถ้วยรางวัล ตัดต่อให้อยู่เต็มเวที ตัดหน้ามาใส่แทนอีก 2 ดีเจที่ทั้งพีคและฮาจนสุดท้ายพี่ลูกกอล์ฟถึงกับต้องออกมาบอกว่าพอแล้ว โอ้ยเห็นแบบนี้ก็ไม่รู้จะขำหรือสงสารดี แต่ตัวเองก็เป็นคนขอเองนี่ค่ะ <laughs> ถือเป็นดราม่า of the day จากเมพิชชนาธิ์ก็ว่าได้ ที่จู่ๆก็โพสต์ความในใจบอกว่าไม่ได้อยากโสด และไม่ได้อยากเป็นไอดอลในเรื่องนี้ ซึ่งเมย์แทบจะเป็นคนเดียวในกลุ่มเพื่อน ที่ยังไม่ได้แต่งงานหรือมีครอบครัว ทั้งๆที่เมย์เองก็บอกว่าอยากมีคู่ มีครอบครัวที่สมบูรณ์ พร้อมบอกว่าถ้ามีวันนั้นเธอก็จะดูแลครอบครัวของเธอให้ดีที่สุด แต่วันนี้ยังไม่มีจึงได้แต่มองมองแล้วก็มอง พร้อมฝากถึงคนที่มีครอบครัวที่น่ารักอยู่แล้วทำไมถึงชอบทำให้มีปัญหากันนัก ก่อนจะปิดท้ายด้วยแฮชแท็กฉันไม่มีวาสนา โอ้ยดราม่าสุดอะไรสุดทำเอาแฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจสาวเมย์กันรัวๆ แต่สุดท้ายเธอก็ได้แคปชั่นดราม่านี้ไปในเวลาต่อมา สวยครบเครื่องแบบนี้ก็ขอให้สาวเมย์เจอความรักดีๆเร็วๆนะคะ หนุ่มๆทั้งหลายโสดๆอยู่เชิญทางนี้จ้า
แต่จากที่ดูแฮชแท็กเนี่ยไม่น่าจะใช่เรื่องของประเด็นคุณเมย์เนาะ ต้องติดตามแหละเรื่องนี้น่าจะยาว
ครับ
นะครับ